สวัสดีครับกับผมพันจ่าเอกสนชัยรักทรงครับเป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงปุญญพัฒน์ทรัพย์สำราญน้อง Praifah ชั้นประถมศึกษาปีที่2/3ครับ จากกิจกรรมนี้นะครับ น้อง มีความมุ่งมั่นครับในการพัฒนาตนเองเกี่ยวกับการท่องสูตรคูณครับการ อ่านภาษาครับ ก็จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นแล้วก็จะมีกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองครับซึ่งก็ ช่วงเย็นเราก็จะมีกิจกรรมนั่งซักถามอะไรกันนี้ครับถ้ามี กิจกรรมภายในครอบครัวครับ ครับจาก ข้อที่ถามมาครับตรงนี้น้องมีการพัฒนาที่ดีขึ้นครับมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยดีขึ้น จากปกติการเข้าห้องน้ำสมัยก่อนก็คือตอนเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่มีการพัฒนาตนเองตอนนี้น้องก็มีความรับผิดชอบขึ้น มีงานช่วยงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ครับในส่วนตรงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครูประจำชั้นด้วยนะครับทุกท่านที่ดูแลบุตรหลาน เด็กๆให้ครับให้มีความเป็นระเบียบ มีความมีวินัยเกิดขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณ ทางอาจารย์ด้วยครับที่ช่วยกำกับดูแลตรงนี้ให้ เป็นตัวแทนของผู้ปกครองครับที่ดูแลบุตรหลาน ของพวกผมครับ